เมื่อค่ำคืนที่ผ่านมาครับก็ยินดีกับพี่น้องหน้าช่องของพวกเราด้วยแล้วกันครับต้อนรับการกลับมาสดชื่นกันไปสำหรับสายสูงสเปน ยู สิบเก้า ครับวันนี้หนึ่งคู่ที่เราหยิบยกมาฝากกันครับชิงแชมป์สโมสรโลกครับเป็นการพบกันระหว่างเบนฟิก้าครับยอดทีมจากโปรตุเกสครับวันนี้ต้องลงสนามฟาดแข้งเจอกับบาเยิร์นมิวนิกครับยอดทีมจากบุนเดสลีกาเยอรมันนั่นเองครับก่อนที่จะไปพูดถึงคู่นี้กันเมื่อค่ำคืนที่ผ่านมาของพวกเราหน้าช่องก็มาตามนั้นครับ signature หลัก วี ไอ พี ครับจบไปที่หกประตูต่อหนึ่งเจ้าบ้านอย่างวาลูครับกดกันยับเลยยินดีกับพี่น้องอ่าในบ้านเขียวด้วยแล้วกันครับแนวทางที่มีมากกว่าหน้าช่องแบบนี้ครับตัวเน้นตัววีชุดโครงการสวยๆผมจัดคัดสรรวางให้ในโน้ตกลุ่มทุกวันสามารถมาติดตามเพิ่มเติมได้ครับ signature หลักไม่ผิดหวังแน่นอนฝากคอมเมนต์บอกความสดชื่นกันด้วยทางเข้าหน้าโปรไฟล์ใต้รูปครับส่วนแอปแดงแอปฟ้าเดี๋ยวทิ้งทางเข้าไว้ให้ในใต้คอมเมนต์ก็แล้วกันไปดูสภาพความพร้อมของเบนฟิก้ากันบ้างครับก็ต้องบอกว่าซูเปอร์สตาร์ที่พวกเขามีอยู่ตอนนี้อยู่ในช่วงที่โรยลาไม่ว่าจะเป็นอังเคิลดิมาเรียรวมไปถึงนิโคลัสโอตาเมนดี้นั่นเองครับก็วันนี้ก็น่าจะได้ออกสตาร์ทเป็นสิบเอ็ดตัวจริงแต่ทว่าอายุของพวกเขาก็ใกล้จะเลขสี่กันแล้วนั่นเองครับส่วนทางฝั่งบาเยิร์นมิวนิกก็ต้องบอกว่าสายเลือดใหม่ของพวกเขาเนี่ยไว้ใจได้ครับไม่ว่าจะเป็นโอลิเซ่รวมไปถึงยาเมามัวเซล่าแบบนี้ครับโหก็ยังออกอ่าก็ยังอยู่กับทีมแล้วก็จะมีหัวหอกตัวเก๋าอย่างแฮร์รี่เคนครับวันนี้ก็ฟิตเต็มร้อยพร้อมลงช่วยทีมแต่ถ้าว่าวันนี้ด้วยความที่บาเยิร์นเนี่ยการันตีเข้ารอบไปแล้วเป็นที่เรียบร้อยครับส่วนทางฝั่งของเบนฟิก้าถ้าพวกเขาแพ้วันนี้ก็ไปลุ้นอีกคู่หนึ่งให้มันจบเสมอนั่นเองครับเพื่อที่พวกเขาจะเข้ารอบเป็นอันดับที่สองแต่ยังไงก็ตามด้วยความที่บาเยิร์นเนี่ยศักดิ์ศรีก็ยังมีนะภาษีตัวนักเตะที่ดีกว่าสภาพความพร้อมตัวผู้เล่นดีกว่าทุกขุมกำลังครับวันนี้บังคับชนะแค่ตุ่งเดียวเท่านั้นเองไม่น่าจะใช่งานยากสักเท่าไหร่สำหรับบาเยิร์นมิวนิกครับวันนี้มาลุ้นแค่เม็ดที่สองเม็ดทิ้งห่างครับมองกันไปที่ทัพเสือใต้บาเยิร์นมิวนิกก็แล้วกันครับส่วนตัวเน้นตัววีชุดโครงการสวยๆอย่างที่บอกไว้เมื่อต้นคลิปผมจัดคัดสรรวางให้ในโน้ตกลุ่มครับทางเข้าหน้าโปรไฟล์ใต้รูปเลยส่วนแอปแดงแอปฟ้าเดี๋ยวทิ้งทางเข้าไว้ให้ในใต้คอมเมนต์ครับผมฝากไว้ด้วยแล้วกันวันนี้ดูบอลให้สนุกในเฮงรวยๆปังๆทุกท่านสวัสดีครับ